ของต้องอยู่แบบ ไม่เกี่ยวกับเสือสั่งฟ้าแต่เขาก็โยงให้มาเกี่ยวเพราะเรื่องเนื้อเรื่องคล้ายๆกัน
อ๋อ มาอยู่ในกลุ่มโจรเล่าเรื่องกลุ่มโจร
ใช่ใช่
อ่ะพี่เคลลี่ค่ะกลับมาในภาคที่สาม
ครับ
ค่ะยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ก็ดีใจดีใจมากๆเลยที่ได้กลับมารับบทเสือหาญอีกครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครในตำนานเลย
อืม
ดีใจที่ยังมีแฟนๆละครอีกหลายหลายหลายคนเลยนะครับที่ทักมาใน IG พอ รู้ว่าจะมีเสือสั่งฟ้าภาค3แล้วรู้ว่ามีเสือหาญกลับมา จริงๆต้องบอกว่าแฟนแฟนละครนี่จำเรื่องราวแม่นกว่าเราอีก
อืม
บางอย่างผมยังจำไม่ได้เลยครับ ในสัจจะในชุมโจรจริงๆแล้วมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งของ ชุมโจรของเสือเดชซึ่งจะอยู่อีกพื้นที่หนึ่งแต่เสือหาญเนี่ยได้ออกมาตามหาเหล็กไหลก็เลยเข้าไปเกี่ยวโยงด้วยครับ
อืม อืม อืมจริงๆมันค่อนข้างจะนานเลยสำหรับภาคต่อของละครเรื่องนี้
ใช่ภาคหนึ่งนี่ประมาณ11ปีที่แล้วและภาค2นี่ก็น่าจะประมาณ9ปีที่แล้ว
อืม
และในเรื่องนี้เหตุการณ์ก็จะเป็นเหตุการณ์ ช่วงภาคหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นต้องกลับไปเป็นตัวละครในประมาณ11ปีที่แล้ว
เออ
ต้องหนุ่มอยู่ตลอดนะ
ใช่นั่นแหละครับคือเรื่องเครียดที่สุดพอเขาบอกมาผมถามว่าไอ้ไทม์ไลน์มันช่วงไหนเขาบอกช่วงภาคหนึ่งป่ะ
เออ
โอ้ตายแล้วภาคหนึ่งแล้วยังไงอ่ะมันก็ต้อง
ย้อนกลับไป11 ปี
มาเป็นตัวละคร ในช่วงเวลานั้น ก็ต้องพยายามตั้งแต่วันแรกเลยพยายามฟิตหุ่นเอาไว้ครับ
อืมอืมก็เลยช่วงนี้ได้เห็นอะไรออกกำลังกายอยู่บ่อย
ก็ประมาณตอนที่เห็นที่กองนั่นแหละครับ
ๆ
<laughs> พอช่วงหลังก็มีละครหลายเรื่องก็
ค่ะ
มีโอกาสเมื่อไหร่ในกองก็จะฟิตตอนอยู่ที่กองครับ
อืมช่วงนี้หนักขนาดไหนกับการออกกำลังกาย
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับคือ เรื่อยๆอยู่แล้วคือพอเราเป็นคนที่เคยฟิตร่างกายเป็นคนเล่นกีฬามาอยู่แล้วมันก็ไม่ยาก
อืม
หนักใจที่สุดก็เวลาชุดที่มันบางทีมันจะเปิดโชว์หุ่นก็ต้องแบบโอ้โหต้องรู้สึกว่าต้องเขม่าตลอดกินข้าวเยอะก็ไม่ได้
เออ
แต่โชคดีว่าเป็นคนที่ ไม่กินจุกจิกระวังเรื่องหุ่นอยู่แล้วครับ
อืม
ก็จะไม่ลำบากสำหรับผม
อืมมันมีเคล็ดลับอะไรทำไงให้แบบว่ามี ซิกแพคมีร่องมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
โอ้ต้องขึ้นอยู่กับการกินเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าผมไม่ค่อย ได้เข้าฟิตเนสเลย เพราะนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับ diet การดูแลตัวเองครับ
อืม
เด็กๆในเรื่องนี้เขาก็ฟิตกันเต็มที่เนาะ สู้เสือกันเต็มที่
ผม บอกเลยครับว่าผมไม่ได้เจอใครเลย
อืม
ในเรื่องมันเหมือนเป็นมันอยู่โดดเดี่ยวอยู่ในป่าจะเจอกับหน่องเสือเรืองอีกคนนึงครับคือ นอกจากนั้นผมไม่ได้เจอใครเลยผมยังถามเลยว่านี่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่า ผมไม่ได้เจอผมไม่รู้เลยว่าเอ้ยคนนี้เขาสรุปเขาดีหรือไม่ดี
อ๋อ
แต่ในเรื่องนี้ต้องฝากติดตามด้วยครับเพราะว่าเสือหาญเนี่ย จะมีการเปลี่ยนไป
อืม
มีแฟนๆละครหลายคนก็เหมือนเดากันมาแล้วนะครับว่าทำไม
อืมอืม
ก็ต้องฝากติดตามด้วยว่าทำไมเสือหาญในภาคนี้จะดูโหดๆหน่อยครับ
อ่า มาติดตามกันได้ชมกันเมื่อไหร่คะ
ครับฝากด้วยนะครับสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้าภาค3 on air วันแรกนะครับวันที่29วันเสาร์ที่29ตุลาคมนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ถามถึงเรื่องความรักบ้างตอนนี้ก็คือสดใสมากเลยค่ะ
ครับ ดีครับทุกอย่างก็ราบรื่นดีครับ
เรียกว่าคลั่งรักมากเลยกับครั้งนี้
ครอบครัวทั้งสองฝ่ายเจอ
<laughs> ยังคลั่งรักอยู่ครับยังคลั่งรักอยู่
อ่ากับความรักครั้งนี้เป็นไงบ้างคะแบบพอเราได้แบบเรียนรู้กัน
ก็ดีครับลงตัวดีผมว่าโดยนิสัย ก็เข้ากันได้ดีและอีกอย่างหนึ่ง เนื่องจาก ทางพลอยเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศด้วยเวลาเราอยู่ด้วยกันเวลาเราคุยกันก็จะได้ เหมือน ด้วยการที่เราได้ใช้ภาษาอังกฤษ การคุยกันมันก็เหมือน สำหรับผมมันก็สบายใจขึ้น
อืม
เพราะในความคิดในหลายอย่างที่เราอยากจะพูดถึงพอเราพูดออกมาเป็นภาษาอังกฤษมันก็ง่ายขึ้นสำหรับผม
อืม
ปัญหาอย่างเดียวพอพูดภาษาอังกฤษเยอะภาษาไทยมันก็จะแย่ลง
เออ
คือในเรื่องของภาษามันด้วยความ บริบทของภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมันเวลาสื่อสารกันมันแตกต่างกัน
ใช่แตกต่างกันแน่นอนเหมือนถ้า คนที่โตประเทศไทย
อืม
ถ้าให้ไปอยู่เมืองนอกแล้วต้องไปพูดภาษาอังกฤษตลอดมันก็จะมีบางอย่างที่เฮ้ยเราอยากอธิบายในไทยแต่อธิบายไม่ได้ก็เหมือนกันอย่างผมโตเมืองนอก
อืม
ให้อยู่เมืองไทยนานแค่ไหนแต่ภาษาที่ผมโตมามันคือภาษาอังกฤษเวลาผมจะแบบ พูดถึงบางอย่างหรือความคิดบางอย่างการที่เราพูดเป็นภาษาอังกฤษมันก็ง่ายกว่า
มันสื่อสารได้ตรงตรง
มันสื่อสารกันง่ายกว่าแม้กระทั่งการสัมภาษณ์อ่ะ ถ้ารู้จักผมมานานเวลาสัมภาษณ์มันเหมือน พี่เคลลี่กำลังคิดอะไร
เออ
อยู่แต่มันไม่ออกมาเนี่ยแหละครับเพราะผมก็ภาษาไทยคำนี้มัน
อืม
จะต้องพูดว่าอย่างไง
อืม
บางทีอาจจะใช้คำเปลืองพอใช้เป็นภาษาไทยมันอาจจะใช้คำเปลืองครับ
อืมอืมอย่างเปอร์เซ็นต์การคลั่งรักหลายๆคนบอกว่าแบบโอ้โหบอลหวานมากเลยมี moment ป้อนกันมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายได้เห็น
คือ ผมก็ถือว่าผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ก็ถือว่าสวีทนะครับแต่พลอยเองก็สวีทกว่าอีกครับเขาก็เป็นคนที่
เออ เออ
สวีทแล้วก็น่ารักนะครับถือว่า
อืม
เนื่องจากเราทำงาน ต่างเขาเรียกว่าอะไรวงการเนี่ยคือเขาก็ทำงานออฟฟิศเราเป็นนักแสดงเวลาที่จะเจอกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นเวลามันก็ยากเพราะฉะนั้น
อืม
ในช่วงเวลาที่ว่างนี่ก็ต้องหาเวลาที่ได้เจอกันให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ก็คือเจอกันทีก็คือสวีทเต็มที่
ใช่
เออ
แล้วให้คะแนนความคลั่งรักของตัวเองเท่าไหร่คะ
โอ้ยก็ต้องเต็ม10ครับหรือเต็ม100ครับ
ว้า แล้วของคุณพลอยเท่ากันไหมคะ
โอ้ยของเขาต้องเกิน100แน่นอนครับ
หมายถึงว่าเขามีมุมอ้อนมุมหวานที่แบบไม่ได้ออกสื่อเหรอคะพี่เคลลี่
<laughs> พี่กันเรียก
ใช่ครับจริงๆเขาก็เป็นคนที่หวานนะครับถือว่า ก็ต้องบอกว่าก่อนนอนว่าก่อนนอนต้องวิดีโอคอลให้เห็นหน้าต้องบอกว่ารักทุกครั้งก่อนนอนนะครับห้ามพลาดนะอันนี้ห้ามพลาดห้ามพลาดเด็ดขาดมันโอ้โหตายจักเลย
มันดูมันก็ชุ่มกระชวยขึ้นไหมพี่เหมือนแบบว่าเออกลับมาแบบสดใสน่ารักอีกครั้งเลย
ดีครับการที่เรามีคนที่เขา เป็นห่วงการที่เขาแคร์เราการที่เขารักเรา มันก็ทำให้เราแบบมีกำลังใจมันก็ทำให้ เรามีรอยยิ้มนะครับ คืออีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ชอบดูแลจนผมเกรงใจ
อืม
บางที ไปที่บ้านว่าอยากทานน้ำอะไรหยิบคือเราไม่ชิน
อืม
ปกติผมเนี่ยจะเป็น ลูกคนโตเป็นพี่ชายคนโตผมก็จะเป็นคนดูแลอย่างที่บ้านผมก็จะดูแลน้องๆดูแลทุกคนไปกองถ่ายแต่ทุกคนรู้ครับผมเป็นคนชอบดูแลการที่เรามาเจอคนที่ดูแลเราโหเราก็รู้สึก
อืม
ตอนแรกว่ามันก็อึดอัดอะแบบแปลกอะว่า
อืม
ไม่ใช่อึดอัดในทางไม่ดีนะครับแต่มันก็รู้สึกแปลกว่าเฮ้ยเราไม่ชินอะเขาดูแลเราเขาไปหยิบน้ำมาโอ้โหเกรงใจมากเลยยังไงดีอะเราก็เป็นคนอยากทำให้ พอตอนหลังก็อ่ะนั่งเฉยๆให้ขอน้ำกินหน่อย
เออ
ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ก็
พี่ก็เลยอย่างเวลามีแบบวันสำคัญหรือวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใครจะมี moment แบบเซอร์ไพรส์หรือโรแมนติกใส่กันไหมคะ
ก็ถือว่าทั้งคู่ครับ
เออ
อย่างเนี้ยใกล้ๆจะวันเกิดผมแล้วผมก็เห็นนะผมก็รู้เลยว่าเขาก็ค่อนข้างจะเครียด
เออ <laughs>
เขาเครียดเขาก็เครียดว่า จะทำอะไร จะเอาของขวัญอะไรให้เราบอกเฮ้ยไม่ต้องของขวัญนี่คือไม่ใช่สิ่งที่สำคัญแค่ มีพออยู่ข้างเคียงข้างเราก็ happy แล้วนะครับไม่ต้องมาทำอะไรพิเศษแค่นี้เราก็โอ้เราก็แบบ happy ที่สุดแล้วนะครับนี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดแต่เราก็เห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจมาก
อืม
เขาก็เหมือนอยากรู้ว่าเราชอบอะไรอยากทำอะไรบอกไม่ได้อยากทำอะไรทั้งนั้นก็ขอแค่มีเวลาอยู่ด้วยกันเราก็
อืม
happy แล้วครับ
อืม
จริงๆมีความคิดที่อยากจะแต่งหรือยัง
เคยถามน้องเขาไหมคะว่า
เรื่องแต่งก็ คือ ถ้าถามผมว่าผมจะแต่งอีกครั้งไหมถ้าแต่งกับพลอยผมแต่ง
อืม
ในตอนนี้ก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ขอ พร้อมในหลายๆอย่างก่อน
อืม
แล้วกันครับ
อืม
แต่ถ้าแต่งกับพลอยแต่งครับ
เออทางเขาเองมีแบบว่ามีพูดอะไรถึงเรื่องนี้อนาคตอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็มีคุยบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องแต่งงานกันนะครับผมยังไม่ได้ขอก็เลยยังไม่ได้พูดถึง
<laughs> เออ
แต่ใจเราก็
แต่ก็มีคุยบ้างก็มีคุยบ้างถึงเรื่องแบบ ถ้าอนาคตจะอยู่ด้วยกันไหมจะยังไงจะใช้ชีวิตด้วยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มีคิดถึงมันก็ต้องมีพูดคุยกันบ้างอะครับ
อืม
มีกำหนดไว้ไหมครับว่าต้องแบบอีกสักกี่ปี1ปี2ปี 3
ยังไม่ได้กำหนดแต่ก็จะดูจากอายุผมแล้วก็อาจจะคง ไม่อยากให้มันนานกว่านี้นะครับ
เออ
ใจเราก็คือคิดอยากจะขอเขาแต่งงานเหมือนกัน
ก็อยากอยู่นะครับก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันปีหน้า
<laughs> แสดงก็มีแผนไว้ในสำหรับตัวเองนะ
โอ้ถ้าบอกไปหมดเดี๋ยวก็รู้กันหมดเลย <laughs> ก็มีคิดไว้อยู่แล้วก็อย่างที่บอกก็เราก็เนาะเราก็ อายุไม่ได้น้อยก็ถ้า มีโอกาสได้แต่งก็โอ้มีคนอยากแต่งกับเรา